ผมเคยชอบเพลงอยู่เพลงหนึ่งนะครับชื่อเพลงว่ากลับมาเตอะกลับบ้านเฮาเตอร์ผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันเรียกยังไงก็ประมาณนี้แหละของศิลปินเก่งวัชระนะฮะ เป็นเพลงที่มาจากนู่นนะครับต้นยุค 90 นะฮะใครที่ อยากจะรู้ทำไมผมถึงชอบเนี่ย ก็ลองไป search ฟังใน YouTube นะฮะผมชอบความหมายของเขานะครับเนื้อหาเพลง แล้วก็ท่วงทำนองทางคอร์ดมันก็จะเป็นทางคอร์ด G คอร์ด E minor A minor D ประมาณนี้ ก็จะเข้ากับคนต่างจังหวัดนะฮะเมื่อก่อนอยู่บ้านนอกคอกนาก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับโซนนี้แหละก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับชีวิตในบ้านนอกคอกนาที่มีแฟนผู้หญิงนะครับตอนนี้แฟนก็อาจจะเบื่อการทำไร่ทำนาแล้วก็ทิ้งเราไปหนีเราไปอยู่ในชีวิตเมืองหลวงเมืองใหญ่อะไรทำนองนั้นเนื้อหานะฮะ ก็นะครับฝึกร้องฝึกเล่นมาแต่ สิ่งที่ไม่ชอบอย่างเดียวเพลงนี้ก็คือคีย์ G ฮะคอร์ดนี่เสียงสูงมากครับตะโกนแหกปากกันร้องเนี่ยนะฮะ แต่หลังจากที่ผมพอจะเล่นเก่งเล่นเป็นแล้วก็ใช้เพลงนี้ในการเล่นมาตลอดนะครับจะเล่นแบบไหนก็ตามนะเล่นคนเดียวขำๆหรือว่าจะมีกินเหล้าอะไรกับเพื่อนเนี่ยก็มักจะนำเสนอเพลงนี้แล้วทุกคนก็ชอบนะแต่ผมมารู้ทีหลังไงฮะว่าเพลงนี้มันเอ๊ะทำไมมันเหมือนเพลงฝรั่งอย่างเลยนะเพลงฝรั่งเพลงนั้นก็คือเพลงของศิลปิน Michael Learns to Rock ครับชื่อเพลง Take Me to Your Heart พอไปก็เลย แบบเกิดคำถามในใจว่าเพลงที่เราเคยชอบเนี่ยตรงว่าไปก๊อปปี้ใครมายังไงหรือเปล่านะใช่ไหม นะฮะ ว่าเราเองก็ฟังเฉยๆเราเมื่อก่อนมันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตที่มันเข้าถึงเหมือนทุกวันนี้ใช่ไหมล่ะอันนี้ก็ค่อยมาดูหาข้อมูลเอาทีหลังก็เลยมารู้ว่าอ๋อนะครับทั้งเก่งวัชระนะครับเพลงเนี้ยกลับบ้านเฮาเตอร์ที่ผมชอบเนี่ยกับศิลปิน Michael Learns to Rock เพลง Take Me to Your Heart เนี่ยต่างก็ไปเอา ต้นฉบับมาอีกเพลงหนึ่งแต่เป็นศิลปินของฮ่องกง ศิลปินชื่อดังในยุค 90 นะครับพูดถึงจางเซี่ยโหย่วเนี่ยทุกคนคงรู้จักเขาดีใช่ไหมฮะคอหนังจีนทั้งหลายนะครับคอหนังจีนหนังฮ่องกงนั่นนะฮะเป็นนักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียงโอ้สุดคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะจางเซี่ยโหย่วเมื่อก่อนเนี่ย ชื่อเพลงที่จางเซี่ยโหย่วร้องไว้ก็คือเพลงGoodbye Kiss อันนั้นก็คือปล่อยมาที่ฮ่องกงเนี่ยปี 1993 ฮะ 1993หน่อยผมยังเป็นเด็กน้อยกันอยู่เนี่ย แล้วก็พอเก่งวัชระก็เอามาร้องเข้าใจว่าในตอนนั้นเป็นของค่ายนิติทัศน์ค่ายเทปนะฮะทุกวันนี้ก็น่าจะไม่มีค่ายนี้เนาะ ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ในค่ายนะเขาไปเอามาแต่ผมไม่แน่ใจฮะว่าเขาไปซื้อลิขสิทธิ์มายังไงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไอ้เรื่องของการได้มาเนี่ยคงจะซื้อหรือมั้งนะครับค่ายใหญ่แบบนั้นใช่ไหม ก็ซื้อมาทำคือ1ปีนะหลังจากที่เพลงนี้ออกมาแล้วก็ดังทั้งในฮ่องกงในไทยในอะไรก็จะเห็นมีในยุคนั้นใช่ไหมล่ะ ก็เลยซื้อมาแล้วก็เขียนนะครับอาจารย์นักแต่งเพลงของค่ายท่านหนึ่งผมก็จำชื่อแกไม่ได้นะฮะก็แกก็มาแต่ง เนื้อใส่นะฮะแผ่นที่เคยอยู่บ้านเหนือเจ้าจากไปตั้งแต่วันสงกรานต์แต่ท่อนที่ผมชอบจริงๆก็คือเป็นท่อนที่บอกว่าเบื่อบ้านเฮาก็ไปเบื่อทำนาก็หายอาจจะเฮ็ดจังใดให้เจ้าคืนย้อนมาเจ้าคงหลงกับแสงเจ้าคงเพลินกับสีเนี่ยโอ้โหแบบแต่ละวรรคแต่ละคำเนี่ยมันความหมายมันลึกซึ้งกินใจเราอยู่ในบ้านไร่บ้านนาอย่างนี้ยิ่งเป็นขนาดเป็นเด็กเนี่ยเรายังอินนะฮะก็เลยชอบนะฮะแล้วก็เล่นมาแล้วทีนี้อยู่ๆมาวันหนึ่งเอาไปเห็น ฝรั่งนะครับ ไมเคิล Learns to Rock มา ร้องเนี่ยก็เลยงงว่าตกลงใครก๊อปไม่ก๊อปเนี่ยก็เลยไปหาข้อมูลเนี่ยถึงได้รู้นะครับถึงได้รู้ว่าไมเคิล Learns to Rock ไปซื้อลิขสิทธิ์มานะฮะแล้วก็ไปออกเพลงนี้ในปี 2004 ก็นั่นหมายความว่า ผ่านไป ประมาณ 11 ปีนะฮะ11 ปีถ้าเทียบกับไทยก็คือเก่งวัชระเนี่ยร้องเพลงนี้มาก่อนไมเคิล Learns to Rock เนี่ยถึง 10 ปี นะครับร้องมาก่อนไมเคิล Learns to Rock เนี่ย ผมไป ตามหาข้อมูลเขาบอกว่าเขาได้ยินเพลงนี้ จากจีนที่เป็นเพลงจีนนะ ไม่ใช่ว่าได้ยินของไทยครับเขาได้ยินมาจากจีนแล้วก็เขาก็เลยประทับใจแต่เขาไปได้ยินปีไหนอันนั้นผมไม่ทราบฮะ โอ้มันจะไปได้ยินล่วงเลยผ่านไป10 ปีเขาอาจจะได้ยินก่อนหน้านู้นก็น่าก่อนที่จะออกเพลงนี้นะครับก่อนที่เพลงนี้จะวางจัดจำหน่ายในปี 2004นะผมคาดว่าน่าเป็นประมาณนั้น ก็เลยซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็กลายเป็นว่ามันก็ดัง คนไทยก็รู้จักเพลงนี้กันเยอะนะครับเห็นร้องคาราโอเกะอะไรกันเต็มที่เลยในเมื่อก่อนแม้กระทั่งทุกวันนี้แล้วมั้ง นะครับเพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็ศิลปินเก่งวัชระก็มาร้องเนี่ยก็ถือว่าฮิตระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเล่าประวัติคร่าวๆมาทุกคนคงไม่คลางแคลงใจนะครับว่าตกลงใครก๊อปใครไม่อะไรยังไงใครต้นฉบับมายังไงกระจ่างแจ้งแล้วใช่ไหมทีนี้ผมก็ จะเล่นให้ฟังนะครับแต่ผมคงไม่ร้องเพราะว่ามันเสียงสูงมากถ้าผมจะร้องเพราะว่าผมจะเอาคาดคาโป้นะฮะอาจจะเล่นเป็นคีย์หนึ่งใช่ไหม อาจจะเอาคาดคาโป้มาแล้วให้ร้องมาเป็นคีย์ซีเนี่ย เป็นที่เคยอยู่บ้านเหนือ เจ้าจากไปตั้งแต่วันสงกรานต์คีย์ซีก็ได้ถ้าคีย์ซีมองว่าต่ำไปเอาคีย์ดีก็ได้ เป็นที่เคยอยู่บ้านเหนือเจ้าจากไปตั้งแต่วันสงกรานต์อย่างนี้ก็ได้นะฮะ มันมีคีย์ G นะครับหรือจะทดมาเป็น F เพนที่เคยอยู่บ้านเหนือเจ้าจากไปตั้งแต่วันสงกรานต์อย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าผมจะบรรเล่นต้นฉบับบรรเลงผมจะเล่นแบบบรรเลงเอานะฮะไม่ได้ร้อง เล่นประมาณนี้ อะไรประมาณนี้ ก็กลับมาเตอะยังงงอยู่นะตกลงว่า <laughs> กลับบ้านเฮาเตอร์หรือว่ากลับมาเตอะแต่ก็ search ฟังได้นะครับน่าจะหาไม่ยากนะครับใน YouTube คือทำนองมันก็ไพเราะเพราะพริ้งนะฮะแต่บอกตามตรงนะผมไม่เคยฟัง ต้นฉบับจากจางเซียโยนะฮะชื่อเพลงว่า Goodbye Kiss ถ้าท่านสนใจก็ลองดูผมคิดว่าน่าจะมีนะถ้าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ Goodbye แปลว่าลาก่อนนะฮะ Goodbye แล้วก็ Kiss ก็น่าจะเจอก็ลองดูนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ นำมาเล่าให้ฟังสำหรับหนึ่งในเพลงโปรดของผมนะครับที่ฝึกหัดฝึกเล่นฝึกร้องมาตั้งแต่ ฝึกเล่นกีตาร์ใหม่ๆนะครับก็เนิ่นนานผ่านมาจนทุกวันนี้ก็ยังหยิบมาเล่นหยิบมาร้องกันอยู่นะทุกคน